ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับมิตซูไททันคันนี้นะครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ เติมสารทำความเย็นไปนะครับ ได้ไม่กี่วันนะครับก็ หมดนะครับ หายเกลี้ยงเลยนะครับ ก็วันนี้ช่างเพชรมาเช็คเบื้องต้นนะครับน้ำยาไม่มีเลย เดี๋ยวช่างเพชรจะพาอัดแรงดันเข้าไปดู นะครับ ว่าถ้ารั่วแรงจะได้ยินเสียงนะครับ ถ้ารั่วนิดนึงอาจจะไม่ได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม มิตซูไททันนะครับ ตอนนี้ช่างเพชร ใช้เครื่องอัดลมเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการเช็คระบบนะครับ ถ้า รั่วแรงจะได้ยินเสียงนะครับ ตอนนี้เกจไม่ค่อยขึ้นนะครับ ขึ้นช้ามาก ไม่ขึ้นเลยนะครับ อัดไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test ด้านในนะครับ ว่ามีเสียงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ช่างเพชรเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ด้านนอกนะครับ ไม่มี ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ จุดรั่วซึม ช่างเพชรให้ไปที่ อี วา ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรฟังเสียงก่อนนะครับ นี่ ได้ยินเสียงนะครับ ชัดเจน เดี๋ยวจะ น่าจะได้ยินนะครับ ช่างเพชรเอา อ่า มือถือใส่กับช่องลมแอร์นะครับ ลองตั้งใจฟังดูนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะได้ยินไหมครับ แต่ช่างเพชรได้ยินนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนแล้วก็ได้กลิ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อออกมานะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ารั่วจริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่เนี่ยอัดลมไม่เข้านะครับ เนี่ยอัดตั้งนานแล้วยังอยู่แค่ อ่าร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะลอง ปิดเกจนะครับ แล้วก็ ถอดปลั๊กนะครับ แรงดันจากร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ ลดลงแล้วครับ จากร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ตอนนี้ เหลือแค่ประมาณหนึ่งร้อย พี เอส ไอ แล้วนะครับ เติมน้ำยาไม่ถึงชั่วโมง ดีไม่ดี เติมไม่เต็มเลยนะครับ แบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาทำการรื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม มิตซูไททันนะครับ ช่างเพชรทำการรื้ออีวาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นคราบน้ำมันนะครับ เยิ้มเลยนะครับ ไม่ต้องเช็คนะครับ เพราะว่าช่างเพชรดันเช็คแล้วได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ ก็ สรุปก็คือ อี วา คาร์บูเรเตอร์มีอาการรั่วตามอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ แอร์ถึงจะกลับมาเย็นครับผม ส่วนพวกเปียกตู้เดี๋ยวช่างเพชรขอทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวอีวาใหม่เดี๋ยวเราเอามาเทียบกันนะครับ รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับ คลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้านะครับว่ามีการรับประกันอะไหล่ให้นะครับผม อีวาใหม่นะครับ ที่ช่างเพชรจะใส่ลูกค้านะครับ เป็นของเทียบนะครับ รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับ ซึ่งช่างเพชรทดสอบรถตัวเองนะครับวีโก้คันด้านนอก ก็ใช้มาสามจะสี่ปีแล้วนะครับ ยังไม่รั่วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ยี่ห้อนี้ ก็คลิปนี้ถ่ายยืนยันให้ลูกค้านะครับ ว่ามีการรับประกันให้จริงนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปดูด้านในนะครับ วิธีการรื้อมิตซูไททันนะครับ ไม่ได้ยกคอนโซลนะครับ เห็นบางคลิปยกคอนโซลกันนะครับไททันตัวแรกนะครับ อ่าถ้าเป็นไททันสองพันสิบห้า ขึ้นไปต้องยกนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ได้ยกคอนโซลนะครับ เราถอด blower แล้วก็ดึงออกด้านข้างนะครับ ถอดวาล์ว expansion valve ฝั่งขวานะครับ ถอดคล้ายกันกับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นอาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับ ตอนถอดวาล์วแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะขอเวลาประกอบอีวาเข้าไปนะครับ ส่วนเปียกตู้กำลังล้างอยู่นะครับ มีคนล้างให้นะครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวช่างเพชรจะขอเวลาประกอบอีวาเข้าไปนะครับ อีวาใหม่ เดี๋ยวหลังจากประกอบเสร็จเรามาจะมาทดสอบความเย็นกันครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ กับอีวาเทียบนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีเต็มครับผม ช่างเพชรสังเกตเห็นนะครับ มีรอยมิกกี้เมาส์นะครับ มิกกี้เมาส์เริ่มจะมาบุกรุกนะครับ คือเห็นพวกเศษอาหารพวก อ่ารอยหนูเข้ามานะครับ ช่างเพชรทำการปิดทางหนูเข้าให้เลยนะครับ ตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าทำการปิดให้เลยนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เป็นเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็คือมิกกี้เมาส์นะครับ กระโดดเข้ามาเล่นใน blower พัดลมนะครับทำให้มิกกี้เมาส์โดนพัดลมปั่นแล้วก็เสียเสียชีวิตนะครับ ด้านในแล้วก็เน่าครับคลิปที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถเข้าไปดูได้นะครับ คลิปก่อนคลิปนี้นะครับ อ่ามิกกี้เมาส์กระโดดเข้าไปเล่นในมอเตอร์แล้วเป็นยังไงครับผมก็คือลูกค้ามาด้วยอาการที่กลิ่นเหม็นเปิดแอร์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมมิตซูไททันนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเติมสารทำความเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้นะครับ แล้วก็เหลือแต่ทดสอบความเย็นนะครับ หลังจากที่แก้ไขจุดรั่วซึมนะครับ ซึ่งรั่วซึมจุดที่อีวานะครับ อีวามีปัญหานะครับ รั่วซึมอย่างรุนแรง เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบความเย็นนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วนความเย็นด้านใน เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับว่า อุณหภูมิจะลงได้เท่าไหร่นะครับ กับมิตซูไททันคันนี้ครับผมมิตซูไททันนะครับ คันนี้วิ่งมาที่ สองแส หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าจุดสี่ องศานะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ แต่ว่าก็ยังมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะเราเพิ่ง เติมสารทำความเย็นเสร็จนะครับ ได้ไม่นาน อุณหภูมิยังไม่คงที่นะครับ ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ดูจากอุณหภูมิที่ช่องแอร์นะครับ ตอนนี้ เก้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิในช่องแอร์นะครับ ส่วนห้องโดยสารต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่า ห้องโดยสารกว้างนะครับ เป็นสี่ประตูนะครับผม แปดจุดแปด นะครับผม ห้องโดยสารลดลงที่ ยี่สิบห้าจุดห้า องศานะครับ ก็ลดลงได้อีกนะครับผม ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ต่ออยู่ที่ เก้าจุดห้า น่าจะใช่นะครับ เก้าจุดหก ครับผม คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานใหม่นะครับผม ถ้าต่ำกว่าสิบลงมาก็ถือว่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ตามหลักการนะครับ แต่ถ้าอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือไม่ค่อยเย็นนะครับ ยี่สิบห้าจุดสาม นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารเริ่มลดลงนะครับ เดี๋ยวจะลงได้อีกไหมครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารรอดูกันครับ ดูไปพร้อมๆกันครับผม เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดห้า คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ เก้าจุดหนึ่ง เมื่อกี้ นี่คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานใหม่นะครับ เก้าจุดสี่ เก้าจุดศูนย์ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็เริ่มลดลงที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผม เก้าจุดศูนย์ คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ตอนนี้เริ่มทำงานใหม่นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะลงได้ต่ำที่เท่าไหร่ ประมาณ แปดเก้า องศานะครับ เก้าจุดศูนย์ องศา คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าช่องลมไททันมัน อ่า แปดจุดแปด อยู่นะครับผม ช่องลมไททันมัน อ่า หางเราเข้าไปได้ไม่ลึกนะครับ จะอยู่บริเวณแค่ปลายๆนี่ครับ อุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่า อ่า ตู้แอร์อยู่ด้านล่าง กว่าลมจะขึ้นมาถึงช่องลมก็ค่อนข้างที่จะห่างถ้าเปรียบเทียบกับบางรุ่นที่คอยเย็นอยู่ด้านบนนะครับผม ก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับไททันคันนี้ มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ แอร์ไม่เย็น เติมน้ำยาแอร์ได้แป๊บเดียว ก็ไม่เย็นนะครับ สาเหตุเกิดจาก อีวาหรือตู้แอร์นะครับ รั่วนะครับ เรียบร้อยทางเพจทำการแก้ไขเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ รับประกันให้ลูกค้า หนึ่ง ปีเต็มนะครับผมใครที่เข้ามาถึงช่วงนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe ให้ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปเกี่ยวกับรถรุ่นอื่นๆนะครับ ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับระบบแอร์รถยนต์มาให้ดูอีกนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ